ไหนล่ะ
กล้วยตีบ
โอ้ย หกกันดิ หกครับ ขอ สางออกก่อน คือต่างดง กล้วยตีบวะนี่
กล้วยตีบ
กล้วยตีบสุกแล้วบ่
พอตำผมว่า เอาไปตำ
เอาดีกว่าซื้อเขาเนาะ ดู คนละ เอ้ย ปลูกไว้ก็มีกินนวลกัน รดตามต้นมันก็
ขึ้นปีหนึ่ง
เออ เอาไว้ให้มัน กล้วยตีบมันกินบ่ได้ดอกปีมัน ไป พอละ
โอเคครับ
พูน ถ่าย
นี่สวนปาล์ม
นี่หนองน้ำนี่อยากโดดน้ำเด้ ฮ้อนๆ มีแหนพร้อมนะ ผู้ใดบ่เคยเห็นแหน ถ่ายเพิ่นเบิ่ง <laughs> โอ้ย แหนนี่ โอ้ย
หกคัก
โลบ อ่ะ โอ้ ภาคสวนภูเขา จังว่าอยากอันไถเบิ่งดีๆ เขานั่น เขามันเกิด โอ้ย นอนเบิ่งรถไถคนนี้เบิ่งดี ลมนอนเบิ่ง
ครับ ตัดปาล์ม มันสิเต็มรถบ่มันนี่ มันกำลังสุก